ໄດ້ຍິນວ່າ ຂ້ອຍຈັບໄກ່ຂີ້ໃສ່ປາກ ເຈົ້າເລືອກນະ ເລືອກ ໃຫ້ເລືອກ ບໍ່ ເຈົ້າຈະວ່າໄດ້ວ່າບໍ່ເລືອກຕົວໃດ.
ເອົາ ລອຍ ລະວັງຂີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີ FC ຮັກແພງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັບເขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทั้งในและก็ต่างประเทศ
หัว
ตอนนี้น้องเติ้ลก็ตรวจเบิ่งตู้แช่พี่น้องเอ้ย ตู้แช่ลุงเพิ่นซื้อมาแต่สะหวันนะเขต
ซื้อเซโน
ซื้อเซโนบ่นะ ก็เลยซื้ออยู่สะหวันนะเขต ซื้ออยู่เซโนพี่น้อง ตู้โชว์นะซื้ออยู่ไส
เซโน
อีหยังเนาะ อีหยัง เพิ่นมาตรวจงานพี่น้อง ตู้แช่มาฮอดสี่ห้าจักมื้อแล้ว ตั้งแต่มื้อไปบุญ สองมื้อเนาะ มื้อนี้มื้อสุดท้ายของบุญธาตุอีฮัง มื้อไปซื้อมานะคือมื้อแรก อย่าเข้าไปได๋ อย่าเข้าไปได๋ เติ้น เติ้นมาแม่ เติ้น เติ้น ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ ออกมาเร็ว ออกมาพี้ลูก ออกมาพี้ มาเอาเด้อแม่เด้อ อย่ายืนขึ้นเด้อหั่นเด้อ มันบ่มีแนวจับนะ น่ะ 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 น่ะ
หามา ไปเด้อ ไปเด้อ ไปป่าแล้วนี่ ลอยมา
อยากยืนแหละพี่น้อง ผู้อยากจับขึ้นแหละ แต่มันมีฮาวนะ ลงมาบ่ได้นะ ป้า ป้า ย่านแม่เอา จับหยังนะ โอ้ย หยังอันนั้นนะ ส่งคือมีแต่ขี้ดินแท้ ไปหาเอาอยู่ไสนะท่าน ฮะ จักไปเอาอยู่ไส มีแต่ขี้ดิน
ไปกระโดด
<laughs> ขี้ดินเต็มอยู่ เอื้อยไปไสแหละ บ่เติ้น หาหม่องจับยืนแล้วก็ นั่นๆๆๆ สิจับ
จับนี่ดีกว่า
ยืนดีๆ ยืนดีๆ ພີ້ໆ ມາຫາພໍ່ພີ້ເລັວ.
มากินนะ
2-3 ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ພາອອກນອກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແຮງ ແຕ່ມື້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍລົມ ແລ້ວກໍອາກາດກໍເລີ່ມອຸ່ນ ເລີ່ມຮ້ອນມາແລ້ວ. ສົມວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າມັນຊິໝົດ ມັນຊິໝົດລົມວັນທີ 28 ເນາະ ມື້ນີ້ວັນທີ 27 ກໍເລີ່ມໝົດແນ່ແລ້ວ. ເອື້ອຍໄປກິນຫຍັງ? ກິນໝາກສົ້ມ. ເອົາມາໃຫ້ນ້ອງກິນດູ. ກິນໝາກສົ້ມຫຼືກິນໝາກຫຍັງ? ແອັບເປິ້ນກິນບໍ່ໄດ້ ຫຍ້ຳບໍ່ໄດ້. ໝາກສົ້ມຍັງວ່າດູດກິນນ້ຳມັນ. ມາພີ້ ເລັວໆໆ. ໃຜປາດໃຫ້ນະນ້ອຍ?
ໄປປາດໃຫ້. ຮະ? ປາດໃຫ້.
ຫຍັງ ລະດັບໜຶ່ງ
ລະດັບໜຶ່ງ
ການໃຊ້ມື
ລະດັບໜຶ່ງ. ນ້ອງເຮັດທຳໄມ?
ເຈົ້າເຮັດຕິ ຕັ້ງແຕ່ເຈົ້າເຮັດພຸ້ນ.
ໝູມານອນ ຄ່ອຍນອນໄປເລີຍ. ນ້ຳກໍເມື່ອຍເອີຍ.
ອັນແລະຢູ່ທາງພີ້ດີ ບໍ່ດີ ບໍ່ມັກ.
ຈະຈຶ່ງຈຶ່ງ ຈຶ່ງຈຶ່ງຈຶ່ງ ຈະຈຶ່ງຈຶ່ງ ໂປະຈຶ່ງຈຶ່ງ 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 ໂປະຈຶ່ງ.
ເຫັນເອື້ອຍກິນແລ້ວຢາກແລ້ວບັດນີ້ແນວ ບໍ່ຢາກ.
ລູກກ່ອນແຮມຄວາມກິນເດີ້. ຄ່ອຍລູກ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ. ເພິ່ງຈະພ້ອມເດີ້ ໄດ້ປາແລ້ວນະ.
ປາພໍດີ ແຂ້ວ ແຂ້ວຊິເຫ່ຍ.
ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งพู้นแหล้ว จั่งสิย่างเป็น ยังอีก 28 มื้อ น่าสิย่างเป็นปีหนึ่ง แม่นบ่ ปีหนึ่งบ่บักหำสิย่างน่ะ ฮะ <laughs> ย่างก่อนบ่
ปี 2 เดือน
โอ้ย เหิงโพด
โอ้ย อ้ายว่าจะเป็นปี 2 เดือนอย่างนี้
อ้าว มันสิเกี่ยวกันเนาะ
ขนาดบักโข่งใหญ่เนี่ย
โอ้ย มันบ่เกี่ยว โข่งใหญ่แฮ่งเต็กแล้วนานย่าง มันหนักกะตนกะโต โข่งน้อยมันย่างไว มันเบา อยากได้หยังนะ อยากได้หยัง หิวข้าวบ่ลูกข่อยนี่ฮะ <laughs> บ่แม่นบ่ อ๋อ ก็ลาวว่าหิวข้าวซะดอก เป็นสาวแล้ว สิฮอด 8 ปีแล้วนี่ก็ได้ ยังอีก 9 เดือนปลาย ยังอีก 9 เดือนปลายก็ 8 ปี โอ้ย ก็ยังเหิงแล้ว 9 เดือนปลาย <laughs> เข้าโรงเรียนปีหน้าพู้นแหละ จั่งสิฮอด 9 ปี เออ 8 ปี 9 เดือนปลาย เข้าโรงเรียนปีหน้าก็พอดี 8 ปี เอื้อยนี่เกิดวันที่ 1 เดือน 9 น้องเกิดวันที่ 25 เดือน 1
จำก็บ่ จำก็บ่เอาเอ้ย ดังคนดังหมา ดังหมาได้แม่
เป็นหวัด น้องเติ้ลเป็นหวัดป้าลุงเอ้ย ลมกะด้อ บ่อยากนอน เย็ด บัดกลางคืนมาบัดไห้ บัดว่า มาเอาแน่ บัดว่า บ่แล้วบัดหยอกมัน
แลงเลยนอนสองคน
หยัง เอาหยังลูก เอาหยัง มาหาเอื้อยบาดนี้ ลมเด้อ ลมเด้อเติ้ล
น้องสิไง
เอิ้นเอาแม่ แม่ แม่ หยังลูก หยัง เอ้า เก่ง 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 ถูดู ถูหญ้าป้าลุงดู ถูหญ้าป้าลุงดู <laughs> ถูหญ้าป้าลุง ปิ้นหน้ามาทางพี้ติ
ปิ้นหน้ามาทางนั้น
ปิ้นหน้ามาทางพ่อพี้เร็ว เหลียวมาทางพ่อพี้เร็ว ถูหญ้าป้าลุงก่อนเร็ว ใหญ่แล้ว สิเป็นปีแล้วยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ ถูหญ้าป้าลุงก่อนเร็ว เร็ว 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 ທຸຍາປ້າລຸງ สบายดี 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 ไอ้เติ้น สบายดีไอ้เติ้น เดี๋ยวเบิ่งปากเอื้อยแล้วเด้อบาด
จะกินมา
กินหยังเด้เพิ่นว่า คันเว้านะให้กินก็ได้แล้ว 11 เดือน แต่ว่าเพิ่นบ่หย่ำ เฮ็ดหยังบัดนี้ เล่นหยังบัดนี้
มันฮ้อนแม่นละถอดออกลูก ใส่บ่
ถุงตีนบ่
ตีน
จับเบิ่งดูมันเย็นหรือมันฮ้อนตีน
ตีน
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 หยังลอย บ่หยัง
ตีน
ขนมแตก
ใช่
ใส่จังตีน
อยากใส่ถุงตีน เอาอยากใส่ถุงตีนบ่ลูก ใส่เองบ่ ใส่เองบ่ ฮะ ฮะ โอ้ เลลิน <laughs> อยากนำเอื้อยเด้
แม่สิไปดังไฟจี่ข้าวให้เนาะ
เลลินกะละ
จี่ข้าวบ่
เลย
น้ำสิจี่ข้าวบ่ กินบ่มัม
ดังไฟเพื่อจะติดอันนั้น ทอดซี้นโลด
จี่ไฟ กินบ่กิน น้อยน้องไห้นำนะ
ลาแล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไปเฮ็ดข้าวให้ลูกกินก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย สบายดี สบายดี สบายดีเติ้น สบายดี
ใจ